กรมประมง หน่วยงานที่มุ่งพัฒนาและบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การประมงที่ยั่งยืน ผลิตสัตว์น้ำและสินค้าประมงที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนป้องปรามการทำประมงที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย บริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน โดยอธิบดีกรมประมง นายมีศักดิ์ ภักดีคง ได้รับมอบนโยบายจากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อดำเนินการร่วมกับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ภายใต้หลักคนสำราญงานสำเร็จ สามารถปฏิบัติงานให้เป็นรูปธรรมในหลากหลายมิติ พัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยให้ดีขึ้น สืบสานพัฒนาต่อยอดโครงการหลวง ให้เกษตรกรผู้ทำประมง มีความรู้ในการดำรงชีวิต ด้วยแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถสร้างรายได้จากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบนโยบายการปฏิบัติราชการตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ของชาติ ซึ่งกรมประมงได้นำนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อนเป็นโครงการต่างๆ ดังนี้ 1. ขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านการประมง จัดเก็บในฐานข้อมูลกลางระดับประเทศ ไปสู่การเยียวยาเกษตรกรในช่วงสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ได้อย่างครบถ้วนตามกำหนด พร้อมจัดตั้งวอลลุ่มสำหรับรับมือและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างทันสถานการณ์ 2. ช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยกรมประมงดำเนินการช่วยเหลือผ่านโครงการฟื้นฟูและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยใช้กุ้งก้ามกรามและปลานิลแปลงเพศเป็นสัตว์น้ำในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและรายได้เป็นหลัก เนื่องจากการใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงสั้น สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อบริโภค หรือจำหน่ายได้รวดเร็ว มีการจัดทำโครงการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามกว่า 300 ล้านตัว ลงในแหล่งน้ำชุมชน 1,436 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ 19 จังหวัด และโครงการพัฒนาเสริมทางเลือกอาชีพการประมง โดยมอบปลานิลแปลงเพศให้กับเกษตรกรผู้ประสบภัย เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนในครัวเรือน หรือประกอบเป็นอาชีพเสริม 3. สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้แก่ผู้ประกอบการประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้าน เพิ่มสภาพคล่องทางการเงินในภาคกิจการประมง บรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการประมง ให้ได้มีเงินทุนหมุนเวียนในการทำประมงต่อไปได้ กรมประมงมีภารกิจดูแลแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด และเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญของประเทศไทยจำนวน 3 แหล่ง ได้แก่ บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ หนองหานจังหวัดสกลนคร และกวานพะเยาจังหวัดพะเยา ดำเนินการขุดลอกตะกอนดินที่ทำให้แหล่งน้ำตื้นเขิน และกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำเป็นประจำทุกปี ในปี 2563 นี้ รัฐบาลได้จัดสรรงบเพิ่มเติมจากงบปกติจำนวน 54 ล้านบาท เพื่อดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำดังกล่าว ให้สามารถเก็บกักน้ำได้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้รับการจัดสรรงบประมาณอีก 48 ล้านบาทสำหรับมาจัดซื้อเครื่องจักรเสริมศักยภาพการขุดลอกแหล่งน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บูรณาการการมีส่วนร่วมของภาครัฐและชุมชน เพิ่มองค์ความรู้ให้เกิดการพัฒนาสร้างจิตสำนึกให้เกิดการหวงแหนทรัพยากรสัตว์น้ำในชุมชน บริหารจัดการผลผลิตสัตว์น้ำในชุมชนให้เกิดความยั่งยืน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม มีการวางแผนการจัดการร่วมกันของสมาชิกในชุมชน อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยคำนึงถึงการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำเชิงพื้นที่ เพื่อรักษาสมดุลทั้งด้านความหลากหลาย และปริมาณในแหล่งน้ำธรรมชาติให้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม ที่กรมประมงจัดตั้งขึ้นกว่า 80 แห่งทั่วประเทศ การันตีความสำเร็จจากการได้รับรางวัลเลิศรัฐประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม 3 ปีซ้อน กิจกรรมย้ายพันธุ์สัตว์น้ำสู่บ้านใหม่ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่กรมประมง มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการเพื่อชุบชีวิตสัตว์น้ำในช่วงฤดูแล้งคืนสู่แหล่งน้ำใหม่ที่สมบูรณ์ เพื่อเป็นแหล่งอาหารที่สร้างรายได้สู่ชุมชน โครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ด้านการประมง มีการรวมกลุ่มวางแผนแนวทางการผลิตที่เป็นทิศทางเดียวกัน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน และมีอำนาจในการต่อรองด้านการตลาด ซึ่งปัจจุบันมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดและชายฝั่ง รวม 111 แปลง พื้นที่กว่า 59,000 ไร่ การสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรสร้างกลุ่มเครือข่ายผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม เพื่อพัฒนาระบบการผลิตและสร้างมาตรฐานการจัดการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามที่ดีสำหรับฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือ GAP สนับสนุนและส่งเสริมความรู้และเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม โดยการจัดฝึกอบรมให้แก่เกษตรกร ผู้ประกอบการเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอด เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสัตว์น้ำสู่การส่งออกเชิงพาณิชย์ มีการกำหนดมาตรการในการทำการประมง เพื่อสร้างความสมดุลและกำลังการผลิตสัตว์น้ำในธรรมชาติ โดยใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในการสำรวจ ประมวลผล และจัดสรรประโยชน์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรประมงในเขต ให้สอดคล้องกับพื้นที่ เช่น การออกกฎหมาย ควบคุม หวงห้าม พื้นที่ ฤดูกาล หรือเครื่องมือทำประมงให้เหมาะสมในที่จับสัตว์น้ำ จัดสรรใบอนุญาตทำการประมงในแต่ละประเภทอย่างเป็นธรรม บังคับใช้กฎหมายบนพื้นฐานหลักนิติรัฐ นิติธรรม เพื่อสร้างบรรทัดฐานการประมงที่ชอบด้วยกฎหมาย มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการตรวจสอบการออกทำการประมง เพื่อลดระยะเวลาและขั้นตอนในการยื่นเอกสาร และเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวประมง เจ้าของเรือ และผู้ประกอบการ โครงการบริหารจัดการประมงทะเลอย่างยั่งยืน กรมประมง เน้นไปที่การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเป็นสำคัญ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรทางทะเลให้กับชุมชน โดยจัดสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเล จัดตั้งธนาคารปูไข่นอกกระดอง ปัจจุบันมีชุมชนและเรือประมงพาณิชย์ที่สนใจเข้ามามีส่วนร่วมเป็นจำนวนมาก ยกระดับการผลิตด้านการประมง โดยใช้การตลาดนำการผลิต ส่งเสริมให้มีการผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค สร้างมาตรฐานสินค้าประมงให้อยู่ในระดับสากล มีระบบการตรวจสอบย้อนกลับของสินค้าประมงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าประมง นอกจากนี้กรมประมงได้เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์ Fisheries Shop โดยให้เกษตรกรนำสินค้าประมงที่มีคุณภาพมาจำหน่ายต่อผู้บริโภคโดยตรง เป็นการสร้างประโยชน์ร่วมกันระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค กรมประมงได้ปรับปรุงพัฒนาหน่วยงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพิ่มศักยภาพบุคลากรทั้งด้านวิชาการและด้านสังคม ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สนับสนุนเทคโนโลยีเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ พร้อมเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาด้านการประมง ตามนโยบาย คนสำราญงานสำเร็จ ที่อธิบดีกรมประมงนายมีศักดิ์ภักดีคงได้มอบไว้ กว่า 94 ปีที่ผ่านมากรมประมงตั้งใจแน่วแน่และมุ่งหวังที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข มีรอยยิ้ม ให้แก่พี่น้องชาวประมง
คณะกรรมการประมงของเรานะครับ อาสาสมัครรักษาน้ำทางท่านผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันดูแลแบบนี้เราก็มีความสุขครับ เราพร้อมที่จะสนับสนุนครับ ที่สำคัญคือ ท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ ท่านมีศักดิ์ภักดีคงเคยกล่าวไว้บอกว่า เห็นรอยยิ้มของพี่น้องชาวประมงท่านก็มีความสุขนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มีความสุขด้วยนะครับ
และกรมประมง พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้าง สนับสนุนเกษตรกรผู้ทำประมง ให้พัฒนาก้าวหน้า เพื่อเป็นรากฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมแก่ประเทศชาติโดยรวมสืบไป